วันนี้ครูไม่มา
อ้าว
ถ้างั้นคาบนี้ก็ต้องเป็นคาบว่างสิ
ไม่หรอกเพราะคุณครูได้มอบภารกิจมาที่เราแล้วทุกคนเวลาใกล้จะหมดแล้วนะ
ฮะเวลาใกล้จะหมดแล้วเหรอ
เฮ้ย นั่นไม่งามเหรอ แล้วอีกข้างหายไปไหนอะ
นิดเดียวอ่ะ
นี่ของเรา
นี่ของเรา
นี่ของเราง่ามของจริง
โอ้ย
ก็ดึง
เอาก้มตามก้มตาม
โอ้ย
แล้ว
เร็ว
ก็ตาม
กลาง
เอ้ย พูดเปียกเลย
คืออะไร เราขยับให้ไม่แต่แก
ฮะ ไม่ผิดข้าง
เดี๋ยวขอแล้วล่ะ
เฉลย เฮ้ยหมี มาทำไม
มาได้ไง
มาได้ไงเมื่อวานนะไม่ได้มานี่
อาทิตย์ที่แล้วหรือเปล่า
ก็เพราะว่าที่เราไม่มา
โอ้ยอย่าบอกนะว่า
อย่าบอกนะว่า
เราเป็นหวัด
อ้าวโอ้ยก็นึกว่าเป็น
โอ้อุตส่าห์หนี
ทุกคนวันนี้นะเราได้ยินมาว่าครูบอกว่าต้องเข้าฐาน
จริงเหรอ
จริง
ฐานอะไรอ่ะฐานที่เป็นก้อนดำๆหรือเปล่า
เฮ้ยมันไม่ใช่เป็นฐาน
ใหญ่ๆหรือเปล่าอ่ะเอาไว้ใส่ของ
ไม่ใช่
น้ำมันถาด
ฐานที่เขาไว้หลบภัยหรือเปล่า
น้ำมัน ฐานหลบภัย
ยิ่งเล่นยิ่งแป๊กที่หมายถึงอะครูเกจะให้เข้าร่วมกิจกรรมแบบพวกโหนเชือกปีนอะไรเงี้ยเข้าใจไหม
อ๋ออย่างนี้นี่เอง
มองอะไรอะโฟกัสหน่อยดิ
มองสาวเอ้ย
มองสาวเหรอนู่นนะเราเห็นสาวเดินอยู่
หยุดได้แล้วฟังเราหน่อย เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตกนะคะพี่โอ้ยหยุดเถียงกันได้แล้ว
แล้ว ก่อนที่จะเข้าฐานนะนักเรียนวันนี้ครูต้องตรวจเครื่องแต่งกายก่อนเป็นลูกเสือต้องมีความรับผิดชอบต้องมีระเบียบวินัยเข้าใจไหม
เข้าใจครับ
เด็กชายออสการ์
ครับ
กางเกงเธอเป็นอะไรอ่ะ
อ๋อบ้านผมจนครับไม่มีเงินที่จะซื้อกางเกงใหม่ครับๆกางเกงผมมันหิวครับมันอ้าปากอ้าอย่างนี้ครับ
ไม่ใช่ครับครูเพื่อนผมอ้วนเฉย
โอเคออสการ์ผ่าน ผ่าน
ผมครับ
เด็กชายเสียหมี ทำไมพูดเธอถึงมาอยู่ข้างหลังอ่ะ
มันขี้อายครับ
มันผิดระเบียบรู้ไหมโอเควิดพื้น ปฏิบัติ10 ครั้ง ไปเข้าที่นี่เธอจัดทรงผมอะไรอ่ะ
มาหอกครับมาหอกครับ
อะไรนะ
มาหอก
คนต่อไปเด็กหญิงบัว ยืนให้ตรงหน่อยให้สมกับเป็นลูกผู้หญิงหน่อยเร็ว
ไม่ได้ค่ะ
เอานี่เธอใส่ถุงเท้าผิดระเบียบเหรอ
ไม่ คือ
ดูของเพื่อนดูสิอะของเพื่อนเรียบร้อยทำไมของเธอแปลกแต่เพื่อนฮะผู้หญิงต้องใส่แบบนี้ ไม่ใช่อะไรเนี่ยสั้นมากเลย
ก็ถุงเท้าหนูไม่ได้ซักอะค่ะมีแต่คู่นี้คู่เดียว
ข้ออ้างมาทำโทษลุกนั่ง10 ครั้ง
ลุกนั่งเหรอ10
เข้าที่ เด็กหญิงอาน่าเรียบร้อยดีมาก นี่นะดูเพื่อนเป็นตัวอย่างด้วย
ผมมา
ครูคะเขาใส่ต่างหู เป็นผู้หญิงใส่ได้ค่ะครู
ไปนั้นตามครูมา
เดี๋ยวเร็ว
จัดแถววันนี้ครูมีคนหนึ่งที่จะมา ทำความรู้จักกับนักเรียนทุกคนเขาก็คือผู้คุมฐานในการเล่นเกมวันนี้
โอ้
ใครอะ
ไม่รู้ใครอะแล้วใครอะ
หยุดเถียงกันก่อนเขาเคยเป็นอดีตผอ.โรงเรียนมาก่อน นักเรียนทั้งหมดกลับหลังหัน
โอ้ ยะ
ตอนนี้เขาก็ยังเป็นผอ.อยู่ เขาจะคุมนักเรียนทุกคนในการเล่นฐานในวันนี้นักเรียนทุกคนก็ต้องตั้งใจฟังผอ.เข้าใจไหม
เข้าใจครับ
ด่านแรก ด่านปีนป่าย เริ่มจากของง่ายๆก่อนเลยเดี๋ยวจะสาธิตให้ดูเป็นตัวอย่างครูรุต ฝากหน่อย
ครับ
ทุกคนจะต้องปีนตรงนี้ ผ่านตรงจุดนี้ แล้วก็ข้าม ไปลงฝั่งนู้นอย่างปลอดภัยเดี๋ยวทำให้ดูเป็นตัวอย่าง เราจะไม่จับเวลาขอให้ทุกคนผ่านให้ได้
ปีนแล้วค่ะปีนเลยปีนเลยโอ้ย โอ้ my god เท่มาก โอ้ ยังว่า หนูมาจากเวนเจอร์
เริ่มจากผู้ชายก่อน
โอเค
ใครดีอะ
ตามลำดับเล็กไปหาใหญ่
170
ปฏิบัติ พร้อมแล้วปฏิบัติ
เร็วเร็วเร็วไป เร็ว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 
ไป เร็วเข้า เร็ว
เร็ว เร็ว
เร็ว
เร็ว
ต่อไป
สไลเดอร์ลงมาเลยสไลเดอร์ลงมาเลย
ตัว กระโดด ดีมาก
เร็ว
เร็ว
เร็ว รีบ
เข้าเร็วเข้าเอาคนต่อไปขึ้นเลย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยระวังระวังนะขึ้นแล้ว
ไป
เร็ว
ขึ้นไปเลย
สู้สู้ไปเลยด้าน
แบ่งหน่อยแบ่งหน่อยเร็ว
โอ้โห
เฮ้ยมาเร็วตัวเองรวยเหรอ
คิดอยู่ที่ความกล้าเร็ว
เร็ว เร็ว
เร็วเร็ว
เร็ว กระโดด ไป
เร็วนะเร็วเร็วเร็ว
เร็ว
เร็ว
เร็ว โดด คนละข้าง
สู้มา
เร็ว
เร็ว เร็ว
เร็วเร็ว
เร็ว
เร็ว
ผู้หญิงคู่นี้ ทำได้ไวกว่าผู้ชายคู่แรกอีกนะ
เข้าแถว
ยังไม่จบ ยังมีด่านต่อไป ตามมา
ยังไม่จบอีกเหรอ
นี่ก็ด่านแรกก็โหดแล้วนะเนี่ย
ตามท่านผอไป
ซ้าย ซ้าย
ซ้ายหัน
ด่านต่อไป คือด่านปีนหน้าผาจำลองอย่าคิดว่าง่าย และก็ไม่ได้ยากเราจะตามลำดับความรวย
มันใส่ทองมาค่ะ ตรงนี้เลย
ขึ้นก่อน ไปดูเป็นตัวอย่าง เราต้องเหยียบหาจุดเหยียบหาจุดยึดที่มั่นคงแล้วก็ดันตัวเองขึ้นไปอย่างรวดเร็วและปลอดภัยลักษณะแบบนี้ หาจุดจับ ยึด เหยียบ ดันขึ้นไปยึด
โอ้
โอ้
โคตรเท่พี่เขาเรียกว่าสไปเดอร์แมนเฮ้ย
เท่มากเหมือนกับอเมริกา
กัปตันอเมริกาหกมา
โอเคคนแรกเสียหมีพร้อมไหม
ไม่
ไม่พร้อมก็ต้องพร้อม ไป
เชียร์ครับ
เร็ว เร็ว จับ เร็วเข้าเร็วเข้าอย่า
เร็ว
เหยียบสีแดง
อย่า
แล้วก็สีเขียว
โดนเลยโดนเลย
แดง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 
กระโดดเลย
ไปแป๊บนึงสไปเดอร์แมน
ต่อไปออสการ์พร้อมไหม
พร้อมครับ
ไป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  เร็วเร็ว
เปรียวมาก
สไปเดอร์แมน
เฮ้ยเฮ้ย
ดีดีดี
จะออกไปแต่ขอบ
หาจุดเหยียบ
โอ้ย
ฟ้า ไงดีอะ
เอาสไลด์ลงมาเลย
ไปผิดหลักการ
สไลด์เลยสไลด์เลย
สไปเดอร์แมนต้องมาแล้ว
เอ้ยโคตรเฟี้ยว
ดีมาก พร้อมไหมพร้อม
ผมครับ
ไป
เรามาดูตอนจบกัน
อุ้ย
เก่งมากอาจารย์เก่ง
เอาเลย
เอาเลยเอาเลย
มาก
บัวไปก่อนดีพี่น่าใส่กำไรพี่น่ารวยกว่า
พี่หนาว เกี่ยว
บอกว่าต้องตามความรวย
โอเคค่ะ
พร้อมไหม
พร้อมค่ะ
เร็วเร็ว
พี่น่าเป็นกุลสตรีหน่อย
เร็วเร็ เร็ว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 
ทำอะไร
เชือกรองเท้าครับ
อย่านะอย่านะรู้นะจะแอบดูเหรอจะแอบดูเหรอ
เธอคิดว่าอะไร
ผู้ชายสวย ไม่สวยกว่าผู้ชาย
อ้าวนี่สวยเหรอ ได้แล้วค่ะ
เด็กหญิงบัวพร้อมไหม
พร้อมค่ะ
สีเหลืองสีเหลือง
เร็วเร็ว
สีเหลือง
ทำไมมันไม่เข้าอ่ะ
ดันตัวเหยียบนั่นแหละ ดัน
โอเค
เหยียบ ก็บอกแล้ว ถือว่าสวยถือว่าได้
ตบมือเพื่อนหน่อยตบมือเพื่อนหน่อย
เร็ว เร็วไม่เคยเล่นกระโดดยางกันหรือไงเร็วเข้า เร็ว ยางขาตกพื้น
เร็ว ขาตกพื้นนะ